มาดูอีกแนวทางของเจ้า FORD EVEREST นะครับที่เป็นรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับวันนี้ขออนุญาตลองติดสติกเกอร์แบบลายประมาณนี้กับรถสีบรอนซ์เงินบ้างนะครับว่าจะดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่านะครับอ่าคันนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งครับคือเป็นโฉม minor change แล้วนะ สองพันสิบแปด นะครับและเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นตัว สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแถมออปชั่นนะครับมาเต็มด้วยอย่างเช่นระบบกดสตาร์ทมีมาให้นะครับกุญแจได้แบบ keyless เรียบร้อยนะครับแถมนะครับ ซีซีน้อยลงนะครับแต่ว่าเกียร์ให้เยอะขึ้นเป็นสิบ speed นะครับเป็นไงโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับแถมการขับขี่ไม่เมื่อยเลยเพราะว่าเขาให้พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้านะครับช่วงล่างก็มีความ soft มีความนุ่มมากๆเพราะเป็นมาตรฐานของตัวยุโรปใช่ไหมครับมาพาชมต่อดีกว่านะครับอย่างเช่นรอบคันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่แต่งแล้วนะครับส่วนตัวผมว่ามีความดุมีความคือบางรุ่นเนี่ยแต่งเยอะก็ไม่สวยนะแต่บางรุ่นนะครับพอแต่งน้อยก็ไม่สวยแต่คันนี้ผมว่าถ้าแต่งน้อยเกินไปอาจจะไม่ค่อยลงตัวนะครับอ่าอ่ะคันนี้เป็นตัว FORD EVEREST นะครับรหัสรุ่นคือ สองจุดสอง อ่า สองจุดศูนย์ Titanium Plus หลังคา Sunroof นะครับรุ่นท็อปขับสองนะครับป้ายแดงล้านหกกว่าวันนี้หายไปแล้วประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่ะต่อมาดีกว่านะของแต่งเป็นอย่างไรเบิกให้ใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับอย่างเช่นกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor สีดำด้านแบบนี้นะครับตัวจมูกใส่ให้ใหม่นะครับเป็นงานพิแรดดุๆเข้าไปนะครับหรือจะเป็นนะครับชุดแต่งสเกิร์ตวิกเตอร์แท้นะครับนี่บอกเลยว่างานสวยๆนะครับแล้วก็เล่นสี two-tone มาให้นะด้านหน้าด้านหลังนะครับพร้อมเขาเรียกว่าเพจโลโก้นะครับที่ฝังมาให้นะครับและเซ็นเซอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับใช้งานได้แบบจริงๆด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านหน้าเนี่ยสี่จุดข้างหลังอีกสี่จุดนะครับเยอะมากนะครับเอ๊ะผมจำได้มันหน้าหกไม่ใช่เหรอหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหน้าหกหลังสี่มันสิบจุดนะแล้วก็ล้อแม็กโหเบิกให้ใหม่นะครับพอใส่กับปั๊มเขียวเข้าไปโดดเด่นมากๆเลยนะครับอ่าเป็นลายเขากวางยอดนิยมนะขอบยี่สิบนะครับออฟเซตศูนย์ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับพร้อมยาง เอ็ม ที นะครับพูดผิดผิดพร้อมยาง เอ ที All Terrain นะครับวิ่งแบบกึ่งลุยก็ได้นะครับวิ่งถนนเรียบก็ได้ที่สำคัญไม่ดังด้วยนะครับอ่าตุ่มเติมเนี่ยยังสวยๆนะครับเพราะเบิกให้ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับคิ้วล้อก็ใส่แบบกำลังดีแล้วกันนะสามนิ้วเพราะว่าถ้าเราใส่ชุดวิกเตอร์นะครับใส่หกนิ้วไม่สวยนะครับแค่นี้กำลังดีแล้วนะสติกเกอร์อ่าเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับเป็นลายพี่เสือเขี้ยวดาบแบบนี้นะครับทำให้เรามีความมีสีสันมากขึ้นมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับชุดครอบต่างๆเนี่ยจัดเต็มนะทุกจุดนะอ่าพวกกระจกกระจกนะครับครอบไฟหน้าไฟท้ายมาครบหมดเลยนะครับรวมถึงตรงนี้คิ้วฝาท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่อ่าเป็นสีดำ black high gloss ใช่ไหมครับแล้วเวลาเปิดไฟหรี่อ่าเปิดไฟหรี่จะเป็นสีขาวนะครับแล้วเวลาเหยียบเบรกนะครับจะเป็นสีแดงให้ด้วยนะครับอ่ารุ่นท็อปนะครับอ่ะก่อนไปด้านล่างสเกิร์ตใส่มาแล้วเห็นไหมวิกเตอร์แท้นะเพจมีมาให้แบบนี้นะครับมาปลายท่อนะครับได้คู่สแตนเลสมาจากโรงงานแบบนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปเนาะเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดนะครับใช้งานง่ายมากและฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนี่นะครับเปิดง่ายมากนะครับทะเบียนแอบบอกเลยว่าสวยนะเจ้าของล็อกมานะครับให้ไปด้วย สองพันหกร้อย นะครับด้านในนะครับนี่ผมก็นะครับใส่เป็นตัววายแดงมาให้นะครับเขาเรียกว่าสีที่มีความดูหรูหรามากขึ้นเนาะปรับไฟฟ้านะใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับทำให้เราสามารถวางของวางของได้แบบง่ายดายอันนี้ติดขัดนิดนึงเพราะว่าอะไรฮะเพราะเบาะแถวหลังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องปรับขึ้นมานิดนึง เนื่องจากว่าเบาะของ Everest เนี่ยข้อดีเขาคือสามารถนะครับปรับพนักพิงได้ด้วยดีไหมถ้าเผื่อบางครั้งนะครับอยากจะเดินทางไกลแล้วอยากจะแบบให้มีความเอนหน่อยนอนได้แบบง่ายๆหน่อยก็ปรับลงมานะครับพอลงไม่ได้มันจะติดแบบนี้นะ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวลงอีกทีนึง ปึ๊บ นี่นะครับใช้งานง่ายๆนะครับเป็นไฟฟ้า อ่าแล้วก็วางของชิ้นแบบใหญ่ๆได้เลยนะครับมาพาชมภายในต่อดีกว่านะครับ อย่างแรกก่อนเข้ากุญแจ smart key ใช่ไหมครับที่เราแบบได้มาจากฟังก์ชันรุ่นที่แล้วไม่มีให้นะครับที่ยังไม่ change นะเบาะปรับไฟฟ้าให้แบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction พร้อม cruise control แบบ Adaptive ให้ด้วยเออดีมากนะครับและหลังคานี่เป็นหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับก็ทำให้รถมีความโปร่งๆเนาะขับรถแบบโล่งสบายนะครับรวมถึงสลูปตอนหน้าที่มีมาให้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถบางครั้งอยากจะเปิดรับลมเย็นๆก็ทำได้นะครับช่วงนี้อากาศกำลังเย็นด้วยนะอ่ะต่อมานะครับจอกลางอันนี้คือเป็นจอนำทางจากโรงงานนะครับทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ SYNC สามนะครับพวกแอร์นะครับวิทยุต่างๆเนี่ยขึ้นมาที่บนจอหมดเลยนะและเป็นระบบ touch screen นะครับแถมตัวเกียร์นะครับนี่เขาให้แบบสิบ speed และยังบวกลบให้ด้วยขับมันแน่นอนนะครับระบบนะครับ traction control นะครับที่การลื่นไถลมีมาให้แบบนี้นะครับอ่ะต่อมาดีกว่านะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เลขสวยเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับหนึ่ง สาม เก้า สาม สาม ศูนย์อ่ะนะครับเป็นไมล์แท้นะเหมือนเดิมไม่มีการกลับไม่มีการกอขออนุญาตพาชมเครื่องยนต์สักเล็กน้อยเลยกว่าเป็นอย่างไรนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้ว สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับรุ่นเก่า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเองนะอ่าและ ซี ซี เยอะกว่าด้วย สองพันสองร้อย แต่วันนี้เนี่ย ซี ซี น้อยลงนะครับแรงม้ามากขึ้นเกียร์เยอะขึ้นนะครับทำให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับนี่นะครับหน้าตาเครื่องยนต์จะประมาณนี้นะและโครงสร้างของเขาเนี่ยก็สวยๆด้วยนะครับให้ดูเลยน็อตตรงนี้ไม่แกะนะเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตแก้มเดิมๆนะคานหน้านะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมดเห็นไหมฮะอ่านะครับแล้วก็คานฝั่งซ้ายนะครับอ่าแก้มฝั่งซ้ายฝาโปร่งของแท้เห็นไหมครับโลโก้ Ford อยู่ครบแบบนี้นะครับราคาต่างๆนะครับที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบเลยนะครับรวมถึงเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คก็สวยงามนะครับจากโรงงานเลยคันนี้เดิมๆนะครับไม่มีโดนด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับก็ซื้อไปสบายใจได้นะครับมามาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับจากป้ายแดงเท่าไหร่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับไม่รวมของแต่งนะครับเพราะคันนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ย คือราคาเป็นมือสองดีมากนะครับหลูแค่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ถูกไปนะแถมได้ของแต่งที่ผมทำให้ใหม่ ทั้งคันเลยนะครับแล้ววันนี้นะราคาน้องผมเสนอขายนะครับให้เพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าเอเวอเรสต์นะครับที่ดุดันไม่เกรงใจหายไปแล้วเกือบล้านอ่ะน่าใช้หรือยังนะครับที่สำคัญอยากซื้อสดก็ได้หรือจะผ่อนก็ได้นะครับถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยนะสุดท้ายนะครับซื้อน้ำตาลต้องได้นี่รถแต่งแท้มีสไตล์ของใครๆแน่นอน